ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท หรือผ่อนอยู่แค่เพียงหมื่นต้นๆเท่านั้นกับเจ้า Altis หนึ่งจุดแปด Hybrid Smart คันนี้ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะ เป็นตัวเครื่องเบนซินผสมกับไฟฟ้า บอกเลยว่าความประหยัดนี่กลับมาจัดเต็มแน่นอนครับ สวัสดีครับ วันนี้พบกับบูเพชรยนต์อีกเช่นเคย วันนี้เราอยู่ฝั่งโกดังสามครับ เป็นฝั่งที่รถใหม่เยอะที่สุดเลยนะ วันนี้เรามาพบกับเจ้าคันนี้เลย ดีไซน์สวยและแถมยังประหยัดน้ำมัน เครื่องยนต์ไฟฟ้าถึกทนใช้งานคุ้มๆกันไปเลย warranty ยังอยู่ครบแน่นอนครับ สามารถนำเข้าไปเช็คศูนย์ได้เลยนะสำหรับเจ้าตัวนี้ประวัติอยู่ครบแน่นอน ไปเราไปดูเส้นสายของเขากันครับว่าเจ้าตัวนี้จะสวยขนาดไหนไปชมกันครับ ดีไซน์ด้านหน้าออกแบบมาได้สวยงามเลยครับ มาพร้อมกับไฟคู่หน้าแบบโปรเจคเตอร์นะ ไฟตัดหมอกคู่หน้ามีมาให้ครบหมดแล้วนะครับ ไม่ต้องไปติดตั้งหรือต่อเติมใดๆทั้งสิ้น ระบบความปลอดภัยของเขามีมาให้เหมือนกัน และบอกเลยว่าเจ้าตัวนี้ประหยัดมากๆ เราดูได้เลยสำหรับตัวโลโก้ของเขานะคะ เป็นตัวโลโก้โตโยต้านะ ที่เอกลักษณ์ของเขาของเจ้าตัวไฮบริดจะมาเป็นแบบสีฟ้า ไปครับเราไปดูสำหรับตัวด้านข้างกันบ้าง จะเป็นตัวล้อแม็กยางนะคะ ตัวยางเนี่ยมาพร้อมกับเจ้าตัวดันลอปปี ยี่สิบสาม นะครับ ตัวแม็กเป็นตัวของแท้ของเดิมจากโรงงานโตโยต้าเราไม่มีปรับเปลี่ยนแน่นอนนะสำหรับกระจกด้านข้างครับ มาพร้อมกระจกไฟฟ้าและติดไฟเลี้ยวมาให้ครบหมดแล้วนะครับ คิ้วกันสาดมีมาให้สี่ข้างเลยครับ เวลาฝนตกเนี่ยคุณพี่ไม่ต้องกังวลใจว่าฝนน่ะจะเข้าไปในตัวรถนะอ่ะตัวเนี้ยเรากันให้เลยนะคะเป็นของแท้ของเดิมจากโรงงานโตโยต้าแน่นอน เบ้ามือเป็นแบบโครเมียมครับ สามารถใช้ระบบ keyless ได้แล้วแค่สอดมือเข้าไปนะ ก็สามารถปลดล็อกได้แล้ว ไปครับเราไปดูสำหรับโครงสร้างทางด้านในกันต่อนะสำหรับเจ้าตัวนี้ฮะบอกเลยว่าความประหยัดจัดเต็มมาให้ แล้วก็ได้โครงสร้างเดิมแท้แน่นอนไม่ว่าจะเป็นตัวน็อตนะฮะตัวสีตัวอะไรต่างๆ แต่สังเกตได้เลยว่าไม่มีการไหลเยิ้มของสีใดๆทั้งสิ้น ตัวยางนะครับ ไม่มีฉีกขาดตัวยึดนะ สามารถใช้งานกันได้แบบยาวๆเลยสำหรับเจ้าตัวนี้ คุณพี่จะสังเกตเห็นได้เลยว่า รอยต่างๆ แทบไม่มีให้เห็นเลยนะ เรามาดูสำหรับโครงสร้างทางด้านหลังกันบ้างครับ ตัวน็อตต่างๆนะ เห็นกันให้แบบชัดๆเลยรอยสติกเกอร์บอกเลขตัวถังนะฮะ ตัวนี้ไม่มีการถอดและนำมาติดใหม่แน่นอน ติดยังไงติดอย่างนั้นนะ ตัวยางตัวน็อตต่างๆนะคะ ไม่มีรอยบิ่นนะ แล้วก็ไม่มีสีถลอกแน่นอนนะครับ แล้วก็บอกก่อนว่าตัวนี้ไม่มีการพ่นสีทับนะ สีเยิ้มๆนะไม่มีให้สังเกตเห็นแน่นอนนะครับ ตัวยางตัวนี้เราจะเห็นได้เลยว่าตัวยางเนี่ยยังนิ่มๆอยู่เลยนะครับ ตัวนี้ใช้งานกันได้แบบปกติเลย เดี๋ยวเราไปดูกันต่อสำหรับเจ้าตัวด้านในกันบ้างนะ โครงสร้างทางด้านในจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้โครงสร้าง แท้เดิมทุกจุดแน่นอน เรามาดูต่อสำหรับทางด้านหลังครับสำหรับด้านหลังถือว่าสวยงามมากๆ โครงสร้างแบบดีจริงๆครับอ่าเราดูกันได้เลย สีเนี่ยเป็นสีชุบแท้เดิมจากโรงงานนะครับ ตัวน็อตไม่มีรอยบิดนะ ตัวยางเช่นกันครับไม่มีฉีกขาดนะครับ ตัวยึดตัวอะไรของเขาเป็นของแท้เดิมจากโรงงาน บอกเลยว่าโครงสร้างทางประตูเนี่ยเราไม่มีการถอดหรืองัดแงะนะ เอามาเปลี่ยนได้ยังไงก็ได้มาอย่างนั้นนะ โครงสร้างของเขานะ โอเค เราไปดูกันต่อสำหรับเจ้าตัวด้านหลังกันต่อครับว่าตัวฝากระโปรงท้ายแล้วก็ดีไซน์ของด้านหลังจะเป็นยังไงสำหรับเจ้าตัวด้านหลังตัวนี้นะคะ ได้เป็นตัวไฟ Full แอล อี ดี มาแล้วเรียบร้อยนะครับ มีเซ็นเซอร์มาให้ทั้งสองจุดเลยนะนะโลโก้ Corolla Altis Hybrid เนี่ยมีมาให้ครบไม่มีตัวอักษรไหนหายไปแน่นอนนะสำหรับเจ้าตัวนี้ครับยังไม่มีกล้องมองหลังนะยังไม่มีมาให้แต่ตัวรีโมทเนี่ยจะได้เป็นตัวรีโมทในการ อ่าเปิดปิดล็อกนะครับ แล้วก็สามารถเปิดฝาท้ายได้แบบง่ายๆเลยนะครับ เห็นได้เลยว่าตัวโช้คยังใช้งานกันได้แบบแจ่มๆอยู่เลยนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้อ่ะคุณพี่เราไปดูด้านในกันบ้างจะเห็นได้เลยว่าตัวเนี้ย นะอาจจะดูแบบว่ายังไม่ค่อยสะอาดเท่าไหร่เพราะว่ารถเพิ่งเข้ามาใหม่และที่สำคัญนะครับ ตัวพลาสติกด้านหลังถาดรองหลังเนี่ยตัวพลาสติกยังไม่มีการแกะออกเลยด้วยซ้ำนะครับ ดูพรมสักหลาดรอยด้านข้างครับด้านในนะ แทบไม่มีให้เห็นเลยด้วยซ้ำบอกเลยว่ารถคันนี้ใหม่ทุกจุดแน่นอนนะฮะเราสังเกตกันได้เลยกิฟไล่จากทางขวาครับกิฟต่างๆไม่มีงัดแงะหรือถอดเปลี่ยนแน่นอนนะเราไล่กันมาให้เห็นชัดๆรอยทางด้านหลังนะ ตรงเนี้ยที่จะมีจุดที่จะวางของเนี่ยรอยอาจจะมีการแบบใช้งานมาบ้างนิดหน่อยแต่ถือว่าไม่ได้เยอะเลยนะครับเอาออกไปเนี่ยโหพี่เอาไปดูแลกันต่อเนี่ยได้แบบสบายๆนะครับเรามาต่อสำหรับกิฟทางด้านซ้ายเหมือนกันครับพี่จะเห็นได้เลยซูมกันให้เห็นชัดๆนะว่าตัวเนี้ยของแท้ของเดิมอ่ะเรามาดูสำหรับตัวรางน้ำกันบ้างครับคุณพี่ตัวรางน้ำพี่จะเห็นได้เลยว่ารอยเม็ดอาร์ตของเขาเนี่ยมีมาให้ครบหมดทุกจุดเลยนะครับแล้วตัวรางน้ำเนี่ยจะเป็นสีด้านนะจะเป็นคนละสีกับตัวภายนอกสำหรับภายนอกเนี่ยจะเป็นสีเงานะครับจะสังเกตเห็นได้เลยกันง่าย ๆว่าถ้ารอยสีรางน้ำนะเป็นตัวสีเดียวกับตัวรถเนี่ยคุณพี่ต้องลองพิจารณาเลยนะว่ารถคันนี้ไปโดนอะไรมาหรือเปล่านะครับสำหรับตัวไฟนะไม่มีแตกร้าวนะคะไม่มีรอยขีดข่วนใดๆทั้งสิ้นนะตัวเนี้ยเป็นไฟแท้ไฟเดิมของโรงงานโตโยต้านะเดี๋ยวเรามาดูทางขวากันบ้างครับทางขวาจะเป็นยังไงบอกเลยว่าทั้งสองจุดต้องเหมือนกันซูมกันให้เห็นแบบชัดๆเลยนะครับคุณพี่อ่ะเราสังเกตกันทางรางน้ำกันต่อเลยนะคะสังเกตรางน้ำต่างๆอย่างที่บูกล่าวไปเบื้องต้นนะว่ารอยรางน้ำเนี่ยทั้งสองข้างเหมือนกันแล้วก็สีนะแห้งๆกริบๆไม่มีเม็ดสีลูบไปไม่มีติดขัดแน่นอนสำหรับตัวไฟด้านหลังนะครับคุณพี่ไม่มีแตกแล้วครับใช้งานกันได้แบบทุกจุดแน่นอนนะตัวไฟ เข้าถึงนะไม่มีระบบผันแปรหรือแปรปรวนนะครับอ่ะเรามาดูสำหรับฝาท้ายกันบ้างสำหรับตัวฝาท้ายอ่ะต้องขออภัยครับสำหรับตัวฝาท้ายตัวน็อตต่างๆตัวกิฟนะครับรอยขีดข่วนรอยสีดันพอยต์ไม่มีให้กังวลใจแน่นอนสำหรับเจ้าตัวโช้คตัวนี้ยังใช้งานกันได้ดีอยู่เลยนะจากที่บูเปิดไปข้างต้นเมื่อกี้นะ ใช้งานกันที่รีโมทเปิดกันแบบง่ายๆนะตัวโช้ครับมือกันแบบสบายๆนะครับคุณพี่อ่ะ มากันต่อสำหรับเจ้าตัวนี้อ่ะปิดกันไปเบาๆกระแทกนิดนึงก็ปิดได้แล้วนะฮะสำหรับตัวนี้ จะเห็นได้เลยว่า มีไฟเบรกดวงที่สามมาให้ด้วยนะสำหรับ ตรงกระจกนะครับอ่ะเรามาดูรอบคันกันบ้างพี่จะสังเกตเห็นได้เลยว่ารอบคันไล่จากด้านหลังรอบคันไม่มีรอยลักยิ้มนะไม่มีการสีถลอกใดๆทั้งสิ้นและอีกอย่างหนึ่งบริษัทเพชรยนต์เนี่ยรับประกันได้เลยว่ารถทุกคันเนี่ยไม่มีกลับสีไม่มีกอไม้นะคะไม่มีน้ำท่วมไม่มีชนหนักนะอันนี้เรารับประกันได้เลยและแถมคันนี้ยังอยู่ในวันปีสามารถนำไปเช็คศูนย์ได้นะครับประวัติต่างๆยังอยู่ครบครับคุณพี่เอาไปเช็คได้เลยและอีกอย่างหนึ่งนะครับสำหรับเจ้าตัวไฮบริดแบตเตอรี่เนี่ยรับประกันอยู่สิบปียังไงยังไงเอาไปเช็คอะมันก็ต้องขึ้นอยู่แล้วนะครับคุณพี่อ่ะเดี๋ยวเรามาต่อสำหรับตัวโครงสร้างต่อแต่ที่จะไปโครงสร้างเรามาดูเจ้าตัวกระจกก่อนสำหรับเจ้าตัวกระจกคุณพี่จะเห็นได้ชัดเลยนะครับอ่าเห็นไหมเอ่ยอ่ะสำหรับเจ้าตัวกระจกนะไม่มีการเปลี่ยนนะครับด้านหลังไม่มีการเปลี่ยนด้านหน้าไม่มีการเปลี่ยนเพราะว่าสังเกตง่ายๆตรงกระจกเนี่ยจะต้องมีโลโก้โตโยต้าแต่ถ้าเป็นของที่อื่นเนี่ยตัวเนี้ยจะไม่มีแน่นอนคุณพี่ลองคิดกันง่ายๆแบบเล่นๆเลยว่าถ้ามันเป็นของ ถ้ามันเป็นของปลอมอะถ้ามันแบบเราไปเปลี่ยนมาคุณพี่จะไปเอาโลโก้โตโยต้าตรงเนี้ยมาได้ยังไงถ้ามันไม่ใช่ของแท้จริงๆใช่ไหมครับอ่ะเรามาดูต่อสำหรับตัวภายในกันบ้างสำหรับเจ้าตัวนี้เราไล่ให้ดูสำหรับโครงสร้างทางประตูกันก่อนนะคุณพี่นะสีต่างๆนะคะไม่มีรอยถลอกใดๆทั้งสิ้นอันนี้เพิ่งเข้ามายังไม่ได้ปรับสภาพใดๆเลยถือว่าสวยงามกันมากๆสำหรับกับเจ้าคันนี้นะอ่ะเรามาดูโครงสร้างกันต่อครับสำหรับด้านซ้ายมือตัวนี้กันบ้างไล่กันไปเลยนะครับทุกจุดนะเริ่มกันไปเลยอ่ะเรามาดูโครงสร้างตัวนี้ตัวยึดตัวยางตัวสีตัวน็อตนะครับสวยงามมากๆเลยสำหรับเจ้าคันนี้โอ้โหสีทุกจุดบอกเลยว่าไม่มีคำบรรยายใดๆให้กับเจ้ารถคันนี้จริงๆสวยมากๆนะครับสำหรับภายในเรามาดูภายใน ภายในเขาจะคุมไปด้วยเป็นโทนสีดำนะครับดูแลรักษากันแบบง่ายๆเลยและได้เป็นเบาะหนังนะดูแลกันได้แบบสบายๆนะครับคุณพี่อ่ะเรามาดูตัวเบาะหนังเขากันบ้าง สีเนี่ยเห็นได้เลยว่าคมชัดลายต่างๆยังเห็นได้ชัดอยู่เลยนะครับสีด่างพ้อยรอยฉีกขาดไม่มีให้เห็นแน่นอนนะครับคุณพี่มันสวยงามมากและด้านหลังยังได้เป็นตัวแอร์นะแอร์เย็นฉ่ำเย็นถึงนะผู้โดยสารด้านหลังไม่ต้องกังวลใจไปเลยว่าจะร้อนนะครับเหมาะกับสถานการณ์บ้านเราของเราตอนนี้มากๆที่แบบร้อนจัดๆเลยนะครับกลัวไฟด้านหน้าจะไม่ถึงไอ้กลัวแอร์ด้านหน้าจะอ่าไล่ไปไม่ถึงด้านหลังบอกเลยว่าคันนี้ไล่ถึงแน่นอนนะคะอ่ะเรามาดูต่อสำหรับโครงสร้างตัวนี้กันต่อครับ จะเป็นยังไงอ่ะสีแท้เดิมครับแล้วไล่จากบนลงล่างเลยนะ ตัวยางต่างๆไม่มีฉีกขาดแน่นอนนะครับ โครงสร้างตัวประตูเหมือนกันอ่ะเราไล่กันไปไล่กันไปจากข้างนอกเข้าข้างในเลย โครงสร้างประตูต่างๆ สีต่างๆนะคะคุณพี่จะเห็นได้เลย สีน่ะอย่างที่บูบอกไปว่าสีด้านในเนี่ยจะต้องเป็นสีคนละสีกับด้านนอกไป เราไล่กันไปเลยนะครับ ระบบตัวด้านข้างเนี่ยตัวที่จับนะครับ จะได้เป็นสีอ่า piano black นะครับ แล้วก็ตัวออโต้เนี่ยสามารถมีได้หนึ่งข้างสำหรับผู้ผู้ขับคนขับนะครับออโต้หนึ่งข้าง แล้วก็ที่เหลือจะเป็นตัวไฟฟ้านะครับ มี central lock ต่างๆ มาให้ครบหมดแล้วนะครับอ่ะเรามาดูสำหรับเจ้าตัวด้านในกันบ้าง คอนโซลต่างๆนะคะ จะบุมาด้วยตัวหนังนะ ตัวหนังตัวนี้จะเป็นสีอาดำนะครับ สีดำตัวคอนโซลด้านหน้าสวยงามมากครับคุณพี่ โอ้โห แบบว่ามันเกินคำบรรยายจริงๆครับสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูสำหรับ ด้านล่างกันบ้างตัวเบรกนะ คันเร่งไม่มีสนิมเกาะนะคะสีเดิมแน่นอนนะ ไม่มีสนิมนะครับอ่าเราไล่ขึ้นไปเลยสำหรับเจ้าตัวนี้โห สวยเกินสวยสวยเกินที่ติจริง ๆ ครับคุณพี่นะอ่ะเรามาดูสำหรับด้านในกันบ้างสำหรับตัวเบาะนะครับเริ่มกันเลยสำหรับตัวเบาะด้านหน้าจะเป็นทรงสปอร์ตสวยงามเลยกระชับตัวได้ดี เบาะยังนิ่มๆเดี๋ยวเบาะยังตึงๆฟูๆกระชับตัวแบบ นั่งสบายอยู่เลยนะ แล้วก็มีที่ระบายความร้อนเดินมากับได้สีขาวสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับ เข้ากับตัวเบาะได้ดีสวยงามจริงๆอ่ะสำหรับตัวแสดงอัตราความเร็วนะ จะเป็นตัวอนาล็อกอนาล็อกผสมดิจิตอลนะครับ ตัวดิจิตอลเนี่ยจะแจ้งเตือนตัวการเปิดปิดประตูที่ไม่สนิทนะครับ ระบบไฟเข้าถึงทุกจุดทุกดวงแน่นอนนะฮะ พวงมาลัยได้เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันควบคุมได้หนึ่งข้างนะสำหรับเจ้าตัวนี้จะเป็นโหมดการขับขี่นะแล้วก็ปรับต่างๆนะครับคุณพี่จะเห็นได้เลยว่าตัวพวงมาลัยเนี่ยไม่มีลอกล่อนนะครับไม่มีสีด่างพร้อยนะลายต่างๆยังเห็นกันได้ชัดอยู่เลยอ่ะบูซูมให้เห็นกันชัดๆเลยนะครับสำหรับเจ้าตัววิทยุด้านในนะ เจ้าตัววิทยุด้านในจะเป็นตัววิทยุธรรมดาตอนนี้จะรองรับตัวบลูทูธได้แล้วนะครับแต่ว่ายังไม่มี Apple CarPlay สามารถเชื่อมต่อไร้สายได้ตัวแอร์มีให้ทั้งหมด สี่ จุดนะครับแล้วก็ตัวแอร์ตัวนี้เป็นตัวออโต้นะสามารถปรับเพิ่มความเร็วมีตัวเบรกโฮแล้วก็ตัวเบรกไฟฟ้าโหมดต่างๆในการขับขี่ให้นะครับไปสำหรับเจ้าตัวด้านในก็จะประมาณนี้นะครับคุณพี่เดี๋ยวเราไปดูตัวด้านนอกกันบ้างว่าจะเป็นยังไงไปครับเรามาดูต่อสำหรับตัวเครื่องตัวนี้กันบ้างครับของแท้ของเดิมหรือเปล่านะอ่ะเราไปดูเริ่มกันเลยสำหรับเจ้าตัวน็อตต่างๆไล่จากด้านล่างขึ้นด้านบนให้เลยนะครับตัวลายเม็ดอาร์ตมีมาให้เห็นไหมเอ่ยอ่าตัวแบตเตอรี่ตัวนี้นะคะเป็นตัวปีหกสิบเจ็ดนะคะเดี๋ยวตัวเนี้ยเราจะเปลี่ยนให้เพราะว่ารู้สึกว่าแบตเนี่ยจะเก่าและเราอยากให้ความปลอดภัยของคุณลูกค้าได้แบตใหม่ไปเลย ยกลูกไปเลยนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้อ่ะตัวนี้พร้อมมาด้วยเครื่องยนต์ไฮบริดบอกเลยว่าเอาไปกับราคาเท่านี้ผ่อนอยู่ประมาณนี้ถือว่า น้อยมากๆ แล้วก็แถมเอาไปใช้งานระยะยาวประหยัดอีกด้วยนะครับอ่ะเรามาดูสำหรับทางด้านซ้ายกันบ้างตัวน็อตนะ ตัวสีต่างๆ สวยฉ่ำมากๆครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งตัวด้านนอกรถ ตัวด้านในรถ แล้วก็มาด้วยตัวฝากระโปรงรถเนี่ย โอ้โห สวยทุกจุดจริงๆครับ คุณพี่จะเห็นได้เลยว่าสีโดยรวมของเขาเนี่ยไม่มีไหลเยิ้มนะครับ สีแห้งทุกจุดนะ ไม่มีการไหลเยิ้มของของเหลวด้านหน้าแน่นอนนะคะ แล้วก่อนที่เราจะส่งมอบเนี่ย เราจะมีการเปลี่ยนถ่ายของเหลวด้านหน้าให้ครบหมดทุกจุดเลยนะคุณพี่นะอ่ะใครไม่ต้องแบบว่าเอาออกไปไม่ต้องทำอะไรเลย ไม่ต้องทำอะไรแล้วคุณพี่ขับได้เลยสบายๆอ่ะเรามาดูต่อสำหรับเจ้าตัวนี้ฮะสำหรับฝากระโปรงนะคุณพี่จะเห็นได้เลยเห็นไหมว่าโลโก้โตโยต้ายังมีอยู่เลยนะไม่มีการเปลี่ยนครับไม่มีการถอดมาสลับใดๆทั้งสิ้นนะตัวสีตัวสติกเกอร์นะมอกต่างๆมีมาให้ครบหมดเลยนะครับตัวแผ่นกันความร้อนไม่มีฉีกขาดนะใช้งานกันได้แบบยาวๆเลยสำหรับเจ้าตัวนี้อ่ะเรามาดูต่อสำหรับเจ้าตัวไฟ ไฟตัวนี้มาเป็นไฟโปรเจคเตอร์นะครับไฟโปรเจคเตอร์เป็นของแท้ของเดิมคุณพี่สังเกตได้เลยว่าตัวไฟเนี่ย จะเป็นไฟยี่ห้อไทโคอิโตะนะครับไฟเนี่ยยังใสๆกริบๆไม่มีแตกร้าวนะแล้วก็ดีไซน์ของไฟด้านหน้าเนี่ยสวยมากๆตัดมากับตัวสีฟ้าอ่อนๆภายในนะเพิ่มความสปอร์ตและดูดีและเป็นเอกลักษณ์ของเจ้าตัวไฮบริดด้วยโอ้โหสวยเกินสำหรับเจ้าคันนี้อ่ะเรามาดูต่อสำหรับตัวคันด้านหน้าครับตัวกิฟตัวอะไรไม่มีการถอดนะคะและอย่างที่กล่าวไปเบื้องต้นว่าตัวเนี้ยไม่มีการชนหนักแน่นอนนะเรารับประกันให้เลยนะครับคุณพี่ถ้าคุณพี่ไม่ไม่แน่ใจนะสามารถนำช่างเนี่ยเข้ามาตรวจเช็คได้เลยนะถ้ารถมันไม่ดีจริงเนี่ยเราไม่นำมาขายแล้วเราก็จะไม่ขายออกไปให้ด้วยนะครับโอเคเรามาดูต่อสำหรับไฟทางด้านซ้ายครับเป็นของไฟโคอิโตะเช่นเดียวกันไฟแท้ไฟเดิมของโรงงานโตโยต้าแล้วก็เป็นที่ยอมรับของหลายๆโชว์รูมแน่นอนนะสำหรับเจ้าตัวไฟทางด้านซ้ายเช่นเดียวกันครับว่าไฟดีไซน์ต่างๆนะโอ้โหสวยมากๆนะตัวนี้แบบสวยเกินคาดจริงๆและมาด้วยกับราคาแค่ ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน คุณพี่ได้ตัวไฮบริดและใช้ระยะยาวเนี่ยถือว่าประหยัดน้ำมันไปด้วยนะทั้งตอนออกรถก็ได้ออกรถได้ราคารถที่ดีแล้วออกรถไปนี่ได้เป็นตัวไฮบริดแถมยังประหยัดน้ำมันในระยะยาวอีกต่างหากนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้นะคะ Toyota Altis หนึ่งจุดแปด Hybrid Smart นะครับปี สองพันยี่สิบเอ็ด ครับราคาอยู่ที่ ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน หรือผ่อนอยู่แค่เพียง หนึ่งหมื่น ต้นๆเท่านั้นนะคุณพี่คนไหนกำลังมองหาดีไซน์สวยๆแบบนี้และแถมได้ตัวประหยัดน้ำมันบูจัดมาให้แล้วคุณพี่ไม่ต้องกังวลนะครับว่าเอาออกไปเนี่ยรถของเราจะคุณภาพไม่ดีรถของเราคุณภาพดีแน่นอนใครสนใจนะครับเดี๋ยวบูชิงทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ให้ด้านล่างนะอย่าลืมที่ติดต่อมาหากันนะคะบอกเลยว่าเอาติดคันนี้สีแบบนี้เฉียบคม เดิมรอบคันแบบเนี้ยไม่ได้มาบ่อยๆนะครับ ฝากเจ้าคันนี้ไว้ด้วย ใครที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กันสักคิดสักสักนิดนึงนะ แล้วก็ไปชมกันว่า ตัวคลิปหน้าเราจะเอาตัวไหนมารีวิวกันต่อนะ ฝากเจ้าตัวนี้ไว้พิจารณากันนิดนึง วันนี้ขอตัวลาก่อนครับ สวัสดีครับ